โอ้โหรถสวยๆหล่อๆกันทุกคันเลยนะ
อือฮึ
แรปกันมาใหม่เดี๋ยวต้องไล่จำกันหน่อย
ครับ ครับ
รถทั้งหมดที่อยู่เห็นอยู่ในแท็กตอนนี้ประมาณสิบ สิบกว่าคันเกือบยี่สิบประมาณนี้ครับผม
ครับ
กองเชียร์เปิดมาแล้วผมน้ำมนต์สู้สู้คุณกิติพงศ์ โอ้โหสี่ศูนย์ห้าเชียร์แลกเกอร์คุณหนูนาหนูแนนหนึ่งฤทัยเชียร์เอสโซ
อืม
โอ้โหเพชรกล่องซิ่งลาดกระบังนะครับจัดไปครับผม
ครับ เยอะเลย รอรายชื่อแล้วไม่มีรายชื่อ ยังไงเขาลืมเราหรือเปล่าครับเขาได้ยินเสียงเราไหมครับพออิทโทรตามได้ไหมครับ
นั่นเลยครับ ผมไปตามแล้วตามแล้วทีนึง
อ๋อตามอยู่อ๋อกำลังปิ้นแน่นอนทางเงี้ย
หมึกหมด มั้ง
หมึกหมดบึกหก เลอะมุง
มุงเริ่มมุกหมด นั่นแหละ
<laughs> พูดไม่เคยได้พี่ มา เสียโคตรเซียนแบงค์อะครับพี่น้ำมนต์นะฮะโอ้โหดูพวกตั้งแถวตั้งแต่ เอส หนึ่ง เลยเหรอ เอาละครับเข้าสู่ เอส สอง ครับป้าย ทู by ทู ครับเหมือนเดิมครับ corridor มาครับ ทู by ทู ฮะอย่าแตกแถวนะครับเดี๋ยวเรามาดูการแข่งขันในรุ่นแรกครับแล้วก็เปิดฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า นี้ครับในรุ่นนี้ครับกับ
อืม
ซี สิบเจ็ด หนึ่ง Racing Truck ครับ คุณธนกิจธนิดาบอกว่าคิดถึงพี่ป๊อกกับฟาอีทครับอ๋อพี่โน้ตพี่โน้ตเรโทรปากน้ำ
พี่โน้ตมาไหมฮะ
พี่โน้ตก็คิดถึงน้ำส้มพี่โน้ตนะครับแล้วก็คิดถึงคนปากน้ำเหมือนกันนะครับ
อ่า ชุ่มคอ
เอฟ ซี เจ้าโบ๊ทนะฮะ แมนคุงการาด นะกองเชียร์ก็เยอะนะครับชื่อคุ้นๆหมดเลยเนี่ยผมพยายามจำอยู่นะเนี่ย นะใครที่แบบเป็น เอฟ ซี เราประจำประจำนะ แน่นอนครับออฟเลสโซนกาลาดครับคุมเกมโดยออฟเลสโซนกาลาดครับแล้วก็เจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับมาดูกันครับปล่อยไม่ปล่อยครับเอาแล้วครับคุณผู้ชมครับ safety car เข้า pit แล้ว แดงดับไม่นับญาติฮะเดี๋ยวดู คำนี้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง
อืมแดงดับไม่นับญาตินะเดี๋ยวมา
เอาแล้วครับโหช้าช้าอย่างนี้เดี๋ยวดับนั่นนะว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดับอ่ะช้าจัดเดี๋ยวดับเดี๋ยวค่อยดู
อ้าว เจ็ดห้าครับผมเจ็ดห้าวะเดี๋ยวดูไม่มีใครแตกนะ เอาแล้วผมสัญญาณไฟดับลงเปิดเกมการแข่งขัน สี่สิบเจ็ดขีดหนึ่งอย่างเป็นทางการนะผมณัฐวุฒิพึ่งพรหมครับผมชูดออกมาตามด้วยจักรพันธ์วรรณรัตน์และพานุวัฒน์สังสิทธิ์นะผม
เอาครับมาครับไล่เรียงกันสักครู่หนึ่งครับตอนนี้น่าจะเคลียร์ครับในการปล่อยสตาร์ทครับโอ้โห โอ้โหน้ำมนต์ต้องโอ้ยเกือบไปครับพี่น้องชาวเหนือเกือบปะทะกันเองครับปะกันแหมฮะ
โอ้ย ไถครับ
โอ้โหน้ำมนต์ต้องยกไปเลยฮะอ่ะมาดูครับเจ้าออฟเลโซนกาลาดครับเด็กจากพัทยาครับมาคันนี้ครับออกมาเป็นอันดับหนึ่งครับอันดับที่สองครับหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดครับเจ้าอาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์ตามมาด้วยพานุวัฒน์สังสินครับแล้วก็ตามมาด้วยสวนเรื่องน้องเกมครับทศพลโคสรานันท์
มาดูกันนะครับลงร้อยอาพากันโยกมากำลังจะเข้าสู่ เอส หนึ่ง โอ้โหน้อยครับผมพ่นหมึกเล็กน้อยตอนนี้ข้างหลังเหมือนจะปิดด้วยตามสถาพรแต่ตรงนี้ครับหนึ่งหนึ่งเก้ากับหนึ่งสี่ห้าโอ้โหภาพตัดมาอย่างนี้ เอส หนึ่ง คืออะไรกันครับเนี่ย
เอาไม่เป็นไรครับเรา
รถมันเยอะจริงครับพี่ป๊อป
รถเยอะฮะเดี๋ยวรอให้นิดนึงครับผมก็ต้องจำใหม่หมดเลยครับคุณผู้ชมครับลายเขาใหม่มาอ่ะมาตรงนี้ครับภาพตัดมาหมายเลขหนึ่งหนึ่งเก้าครับช่างเท่ใช่ไหมท่านจำไม่ผิด
เออ
ต้องจำชื่อยังไม่ได้ครับแป๊บหนึ่งครับเดี๋ยวรอสักครู่เอาตอนนี้ขึ้นมาแล้วครับ
หนึ่งสี่ห้าเจอกับไบกอนโอคอนเนอร์ผมสามเก้าเก้าโดนไหมหนึ่งสี่ห้าโอ้โหชื่อมันหาพานุพงษ์พุ่มมาเนี่ยแหละครับอยู่ตรงนี้
หนึ่ง โอ้โหนี่ครับ
นี่ออฟเลสโซนกาลาดอยู่ตรงนี้ครับผมหนึ่งสี่ห้า
เออ ใช่ไหมออฟเลโซนอยู่นี่อ่าส่วนนัทวุฒิพึ่งพรหมมาเนี่ยอีกโอ้โหอาร์ตกันยางเออ
อุ้ย อาร์ตการยาง อ่าเมื่อก่อนเขาชื่ออาร์ตยางสลิก
ใช่อาร์ตยางสลิกเออผมแม่งโอ้โหจำสับสลับไปหมดแล้วปีนี้อ่ะมาต่อกันครับ นี่ครับหมายเลขสามเก้าเก้าครับอยู่ตรงนี้ใบอั้นของเรานั่นเอง สุรศักดิ์สร้อยทอง
อ่าและโดนทางด้านของออฟเลสโซนไปแล้วครับผมตรงนี้ข้างหน้า
โอ้ย side by side ครับ
ข้างหน้าลุงเอ๋ผม
side by side แล้วเปิดมาอย่างนี้ครับทำให้หมายเลขหนึ่งสี่ห้าแทงขึ้นมาครับตอนนี้พานุพงศ์พรหมมาครับมาจากท้ายเลยทีเดียวอ้าวภาพตัดมาเป็นผู้นำก่อนครับ
โอ้ย และ สามห้ากับหนึ่งเจ็ดเจ็ดจักรพันธ์วรรณรัตน์เจอกับอาร์ตอาร์ตเจอกับอาร์ตอาร์ตอาร์ตเข้าอาร์ต
เหรอ
เอส หนึ่งครับผมโอ้ย้
โอ อาร์ตการยางใช่ไหม
อ่าอาร์ตการยางครับผมอาร์ตจักรพันธ์
เอา เอาแล้วครับอาร์ตอาร์ตฮะมาดูกันนะอาร์ตอาร์ตฮะอาร์ตคันหลังนี่ครับนี่ครับปาจีนบุรีฮะ เอาแล้วครับอาร์ตเอาโหอาร์ตหน้าอาร์ตหลังฮะ
โอ้ย
โอ้โหสายอาร์ตอาร์ตเลยครับ โอ้คนชื่ออาร์ตนี่ขับรถเก่งหมดเลยทุกคนหรือเปล่านะ ดูครับนำมาแล้วยาวๆมากลุ่มนี้ครับกลุ่มนี้ยังไง
นี่อันนี้นี่เป็นแมนคุงแมนคุงอยู่ตรงนี้พี่น้องชาวเหนือครับผมหมายเลขตองเก้าตามด้วยลุงเอลุงเอถือว่ามาดีทีเดียวครับผมพานุวัฒน์สังสินในสนามนี้ครับผม
โอ้โหนี่ครับหนึ่งสี่ห้านี่กินอะไรมาครับเนี่ย แรงขึ้นลึกดีเลยฮะแหมแล้วทำสีทองเหมือน Top Secret เลยนะ
เออ
เออเราก็ว่าอยู่นะออฟเลสโซนกาลาดเด็กพัทยาโอ้โห
โอ้ยลุงเอ
จะแหวกครับเอ้ยลุงเอ๋ไม่ยอมครับลุงเอ๋ยังบังได้ครับเพชรกล่องซิ่งแล้วก็บังครับบังนะขึ้นมาครับขยับมาแล้วพามาได้ไหมโอ้โห แมงคุมกาลาดโดนไหมจะโดนไหมเอาละครับแมงคุมกาลาดแปะท้ายครับแปะท้ายมาเอาใครยอมลึกกว่ากันลึกกว่ากันเข้าร้อยอาไม่ได้ครับคุณผู้ชมครับ
เอาละครับต่อกันมาที่ร้อยอาตรงนี้แมนคุงบานออกมาแต่ว่ามันข้างในมันเป็นลายของออฟออฟตัดไหมออฟยางแมนคุงปิดถึงครับผมตรงนี้กำลังจะเข้าสู่ เอส หนึ่ง ครับผม
อืมตรงนี้นี่ต้องบอกว่าในอันดับห้าหกเจ็ดนะห้าหกเจ็ดเอาโหคนนี้ครับแรงขึ้นมาครับสุ
อ่า
สุนันท์เงียบผักแว่นครับแหมตามมาแล้วโอ้โหเดือดจริงๆครับตรงนี้กลุ่มนี้ห้า หก เจ็ด แปดคันนี้นี่เดือดจริงๆครับ
นี่ไล่กันมาแล้วใช่ไหมพี่
ใช่ครับต้องบอกว่าพานุพงษ์พรหมมาเนี่ยเวลาไปเอ้ยขวางครับโอ้โหนี่ครับหักหลบลุงเอเอาปีโป้ไปกินอีกแล้วครับโอ้โห้
โอ้ย ลุงเอ โอ ยนำมาดีๆครับผมตรงนี้
ฮัลโหลหกซะแล้วครับ หม้อใหญ่เลยทีเดียวครับลุงเอ
โอ้โห
อ่ะเปลี่ยนอันดับกันไปครับหักหลบมาได้ตอนนี้ทำให้ขยับขึ้นมาแล้วก็
ทำให้ นพดลทรงอยู่กลับมาอยู่อันดับที่สี่หายใจสบายขึ้นตามด้วยพานุพงษ์ภูมิมา
สุนันท์เงียบผักแว่นครับน้อยสำเพ็งขึ้นมาแล้วครับ
เอาโห มาแล้วครับผม
นี่ขอคุณผู้นำนิดนึงอาร์ตอาร์ตกันยางอาร์ตกันยาง
ดูผู้นำหน่อยอาร์ตอาร์ตณัฐวุฒิพึ่งพรหม
เออแล้วก็อาร์ตอะไร
เนี่ย แล้วก็อาร์ตจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับผม
เอาแล้วครับคู่หน้านะครับวิ่งอยู่ต้องบอกว่าจักรพันธ์วรรณรัตน์นะครับเวลา best time ของเขาหนึ่งนาที หนึ่ง หนึ่งจุดเก้า นะครับ
ครับผม
แล้วณัฐวุฒิพึ่งพรหมนี่หนึ่งนาทีหนึ่งสองครับอาร์ตเร็วกว่านะครับและอาร์ตได้กดดันมาครับเอาแล้วคุณผู้ชมมาดูครับในรอบนี้ครับพยายามไล่บี้มาครับต้องบอกว่า อาร์ตหน้าเนี่ย
อ่า
นิ่งอยู่
อาร์ตหน้านิ่งอยู่อาร์ตหลังนี่ได้เร็ว
นะ เออ
ลองดูครับผมแล้วทำไมฝาน้ำมันมันเปิดอย่างนั้นล่ะครับผม
เยอะนิดนึงครับไล่เบาฮะ
เออ
เอาแล้วครับน้องทูเนอร์เฮียทูเนอร์ต้องเชียร์คุณพ่อแล้วนะ เอาละครับครับตัดมาตรงนี้ครับสุนันท์เงียบผักแว่นครับหมายเลขเจ็ดสิบห้าครับน้อยสำเพ็งครับไล่มาครับไล่มากับกลุ่มนี้ครับ
แล้วก็
ออฟเลนโซนกันลาดครับไล่บี้อยู่ครับ
ครับผม
พัทยากับลำพูน
เออนั่นแหละครับพี่น้องชาวเหนือเดี๋ยวเดือนหน้าเราไปบุกเมืองเหนือกันอย่าลืมยินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะ โอ้โหตรงนี้ครับสุปกรณ์จดแตงมาจากไหนครับผม
โอ้โห
มุมซ้ายของจอตรงนี้ขึ้นมาแล้วครับผม
โอ้โหมาแล้วครับแรงขึ้นมาครับหมายเลขหนึ่งสามหนึ่งครับสุปกรณ์จดแตงไล่เข้ามากดดันกับน้อยสำเพ็งครับนี่ครับจากแอมวันครับขึ้นมาแล้วครับตอนนี้ไล่เข้ามาครับบี้เข้ามาแล้วครับโอ้โหตอนนี้น้อยสำเพ็งครับทำให้ออฟกาศาสครับหล่นลงไปแล้วครับโอ้โห
โอ้โห
คุณผู้ชม
เลสนี้มันเกิดอะไรขึ้นกันครับเนี่ยพี่ป๊อปโอ้ย
โอ้โหแทงไหนแทงไหนอย่างนี้ครับโอ้โห
มีการโอ้ ย
สุปกรณ์จดแตงครับจดอะไรมาเนี่ยฮะ
โอ้ปะทะกันเล็กน้อยครับผมในช่วงยูเทิร์นลงเขาและกำลังจะลงร้อยอาพากันมาปั่นโค้ง
โอ้โหต้องบอกว่าสุปกรณ์จดแตงครับกินอะไรมาครับเดือดเหลือเกินครับเข้ามาสู่รอบที่สี่แล้วแรงขึ้นมาครับภาพตัดมาผู้นำดีกว่าครับเหลืออีกสองรอบเท่านั้นครับคุณผู้ชมครับเหลืออีกสองรอบครับหนึ่งสามห้าอ้าวอาร์ตอาร์ตหายไปครับ
อ้าว
อาร์ตหลังหายไปครับอาร์ตหลังหายไปแล้วครับ
เกิดอะไรขึ้นกับจักรพันธ์วรรณรัตน์ครับผมเอาและรับป้าย final lap นะครับอย่างนี้ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับอาร์ตการยาง ตามนี่อาร์ตจักรพันธ์อยู่ตรงนี้ครับผม
โอ้โห เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อกี้ไล่กดดันเขาอยู่ดีๆครับ
เออทำไมถึงทิ้งห่างครับผม
นั่นน่ะสิ
เออ
เกิดอะไรขึ้นกับคันนี้ครับ จากกับพันวรรณรัตน์ครับ จูนบายอาร์ตครับ เจ้าออฟนะดูแลอยู่มาดูกลุ่มนี้ดีกว่าครับ
ดูครับสุปกรณ์จดแตงครับผมหลังจากที่ตอนนี้เปิดอันติไล่ฆ่ากันมายาวๆสุปกรณ์จดแตงขึ้นแซงตรงนี้แล้วครับผมแมนบุ้งโดนเรียบร้อย
อือหือขึ้นมาแล้วครับสุปกรณ์จดแตงต้องบอกว่าแรงมาทีเดียวครับตอนนี้ทำให้ตกไปและตอนนี้ แหมเหมือนเหมือนน้อยสำเพ็งก็รถห้อยลงไปนะ
เออคือเราเห็นว่ารถมันห้อยไปแต่เราไม่รู้เหมือนกันนะครับผมว่าเป็นอะไรนะฮะ
อืม เอาแล้วครับตอนนี้ไล่กลับขึ้นมา
เอาครับรอบสุดท้ายครับผมกลุ่มนี้
รอบสุดท้ายแล้ว
เดี๋ยวดูครับอีกแค่ไม่กี่โค้งไม่กี่อึดใจครับกลุ่มนี้ครับผมสุนันท์เงียมผักแว่นครับผมจะทำได้ไหมแต่ตรงนี้ผู้นำครับไม่มีปัญหาไร้การกดดันขับชิวๆ
เอ
โอ้
ยอาร์ตอาร์ตอาร์ต
้ย อะไรกันเนี่ย
อาร์ตยางสลิกใจเย็นอาร์ตอาร์ตอย่าทำอย่างนั้นอ้าว้
โอ
เอสโซครับขวางครับเอสโซ โอ้โห
เกิดอะไรขึ้นครับตรงนั้นครับผมแต่หนึ่งสามห้าณัฐวุฒิพึ่งพรมอาร์ตการยางเข้าอันดับที่หนึ่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม
โอ้เหตุการณ์เขาแบบเยอะจริงๆครับกับรายการนี้นะฮะ มาแล้วครับสุกรจดแตง เข้ามาแล้วแล้วก็ตามมาด้วยนี่ฮะ โอ้โหทศพล เดือดทีเดียวครับต้องบอกว่าเดือดทีเดียว นี่ครับเจ้าแมนคุงนะครับแล้วก็น้อยนะครับตามกันมาตามนี้นะครับ หลายหลายคนก็ เรียกเปิดฤดูกาลนะก็มันลื้อฟื้นกันนิดนึงนะครับ นี่ครับอันดับหนึ่งครับ The Winner ของเราครับ ณัฐวุฒิพึ่งพงศ์ครับอาร์ตยางสลิก นะแล้วก็ตามมาด้วยนี่ฮะจักรพันธ์วรรณรัตน์นี่ครับ เวลา best time ของณัฐวุฒิพึ่งพรหมครับหนึ่งนาทีหนึ่งหนึ่งจุดเจ็ดนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ เดี๋ยวจบจากนี้อย่าลืมเอาไปเข้า parc fermé นะฮะเอารถเข้า parc fermé ด้วยเดี๋ยวฟาอีทลงไปสัมภาษณ์ให้นะครับ race result ยังไม่เป็นทางการครับอันดับหนึ่งครับณัฐวุฒิพึ่งพรหมครับอันดับสองครับจักรพันธ์วรรณรัตน์อันดับสามสุปกรณ์จดแตงสี่เป็นของทศพลโกศลานันท์นะครับและห้าเป็นนพดลทรงอยู่ครับ เดี๋ยวจบจากนี้เราไปดูไฮไลท์แล้วก็ไปฟังบทสัมภาษณ์จากฟาอีทครับ
Racing Car Thailand.